ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าเป็นอันภิกษุผู้ตั้งอยู่ในธรรมอันเอก เจริญแล้ว เจริญดีแล้ว ธรรมอันเอกเป็นไฉน คือ ความไม่ประมาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความไม่ประมาทเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรักษาจิตไว้ในอาสวะ และธรรมะที่มีอาสวะ เมื่อเธอรักษาจิตไว้ในอาสวะ และธรรมะที่มีอาสวะ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ก็ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้า เป็นอันภิกษุผู้ตั้งอยู่ในธรรมอันเอก เจริญแล้ว เจริญดีแล้ว แม้ด้วยประการฉะนี้ แล